โปร ห้าจุดห้า ทำหนูหัวฟูค่ะพี่ๆบอกเลยโคตรคุ้มนะคะ ลูกค้ากรอบป้ายทะเบียน สี่สิบห้า บาท ใครที่แบบว่า กรอบป้ายทะเบียนเก่ากรอบป้ายทะเบียนพังนะคะ ลูกค้าค่ะอยากได้กรอบป้ายทะเบียนใหม่นะ แต่ว่างบน้อยงบประหยัดนะคะ ลูกค้าหนูแนะนำให้จัดตัวนี้เลย ตัวนี้ลูกค้ามันมีโปร ห้าจุดห้า นะ ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ โปร ห้าจุดห้า ของลดเยอะมากนะคะ ลูกค้าผ้าชามัว ผ้าชามัวลดเหลือ สามสิบเก้า บาทนะ ผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ผ้าอย่างดีไม่ทิ้งรอยขีดข่วนนะ ใช้งานอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็คือใช้ดีนะ ลูกค้าบอกเลยว่าโปร ห้าจุดห้า ทำถึงมาก นี่สเปรย์โฟมดับเพลิงลดเหลือ เจ็ดสิบห้า บาทค่ะทุกคน จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทลดเหลือ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ลูกค้า ใครที่แบบว่าเป็นสายแคมปิ้งนะคะ ลูกค้าต้องรีบนะ บอกเลยว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทุกคนนี่เหงื่อหนูแตกหมดเลยนะคะ พี่ๆนี่นะ ใครที่แบบว่าอยากมาดูของนะคะ มาดูได้ที่หน้าร้านเลยบอกว่าเลย บอกเลยว่าโปรลดเยอะมากนะคะ โปร ห้าจุดห้า รีบมาดูกันได้เลยค่ะ